สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องคุยเล่นกับป้านะคะ เมืองระยองเป็นอีกเมืองหนึ่ง เรียกได้ว่ามีโรงงานอุตสาหกรรม ขนาดกลางและขนาดใหญ่ มากมายเลยทีเดียวค่ะ ครั้งหนึ่งคุณนิพนธ์เขาก็มีธุระที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะคะ คุณนิพนธ์แกก็เล่าว่า ในการไปตรวจงานที่จังหวัดระยองนั้น แกไม่สามารถที่จะไปเช้าเย็นกลับได้ แม้จะคิดว่าจังหวัดระยองนั้นอยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้า จึงจำเป็นต้องหาที่พักละแวกนั้น จะเอาที่พักที่มันดีๆหน่อย ก็ดูแล้วจะมีแต่ราคาค่อนข้างจะแพง แต่โชคดีที่โรงงานที่คุณนิพนธ์ไปตรวจนั้น สอบถามจากคนพื้นที่ แกบอกยังพอมีห้องว่าง อยู่ด้านหลังของโรงงานนั่นเองค่ะ ด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากที่เช็คอินเข้าพักแล้ว คุณนิพนธ์ตามปกติแล้วแกก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระก่อนที่แกจะนอนอยู่แล้วนะคะ คืนนั้นก็เหมือนกันค่ะ แกกำลังจะเข้านอน แต่ยังไม่ได้นอน อาบน้ำเสร็จแล้ว แกก็เปิดไฟหน้าห้องน้ำเอาไว้ บริเวณห้องน้ำนั้นก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตอนนั้นแกปวดฉี่ แกก็เลยลุกขึ้นไปฉี่แล้วก็เดินกลับ พอกำลังจะมาถึงที่นอน แกรู้สึกด้วยสัญชาตญาณของแกเองนะคะ คือเย็นสันหลังวาบวาบ เหมือนมีใครกำลังมองอยู่ข้างหลัง ระหว่างนั้นเอง แกได้ยินเสียงผู้หญิง หัวเราะ ร้องไห้ สลับสลับกันไป บอกไม่ถูกว่าอารมณ์ของผู้หญิงคนนั้นเป็นแบบไหนกันแน่ คุณนิพนธ์แกตกใจถึงขั้นขนาดขาแข็งจนต้องอุทานออกมา เฮ้ย แล้วก็ใช้มือขยี้ตาตัวเอง ตบหน้าตัวเองดังเพี้ย แต่ว่าภาพผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ได้หายไป ซึ่งเป็นการยืนยันว่าตาของแกไม่ได้ฝาดไปเอง ชุดของผู้หญิงคนนั้นเป็นชุดนอน สีออกชมพูชมพู มองผ่านไฟดวงเล็กบริเวณหน้าห้องน้ำ สีชุดนอนนั้นเป็นสีตุ่นๆ ผมของเธอ ยาวกรอมเท้า นั่งหันหน้าไปทางโต๊ะเครื่องแป้ง เล่นเอาคุณนิพนธ์ขาแข็งก้าวขาไม่ออกเลย แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เงยหน้าหันกลับมามองคุณนิพนธ์ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หันกลับไปทางห้องน้ำ ทันใดนั้นเอง เธอก็กระโดดกลับเข้าไปในห้องน้ำ เสียงในห้องน้ำก็ดังกุกกักกุกกักกุกกัก ประตูห้องน้ำก็ถูกปิด ไฟก็ดับลงทันที พอคุณนิพนธ์แกคว้ากระเป๋าได้ แกก็รีบวิ่งออกมาจากห้องนั้นทันที และนี่ก็เป็นประสบการณ์ลึกลับที่คุณนิพนธ์ได้เคยสัมผัสด้วยตัวเองที่จังหวัดระยองค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของป้านิด เมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้ว ป้านิดแกเล่าว่า ไฟฟ้ายังไม่ใครจะมีใช้ อย่าว่าแต่โทรทัศน์ แม้แต่ไฟนีออนนั้นยังหายาก ส่วนมากเขาก็จะใช้ตะเกียงเจ้าพายุ ถนนหนทางในเวลากลางค่ำกลางคืนนั้น โล่ง แทบจะไม่มีผู้คนสัญจรในเวลากลางคืน ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ บางครั้งแทบจะไม่รู้วันรู้คืนกันเลยทีเดียว ท้องถนนก็ไม่เคยห่างหายจากรถยนต์ เวลาที่เรียกว่ากลางคืนนั้น บางสถานที่มีผู้คนพลุกพล่านยิ่งกว่าตอนกลางวันเสียอีก ดังนั้นการที่เราจะจินตนาการถึงบางที่ ที่ยังไม่ค่อยจะมีไฟฟ้าใช้ จึงเป็นสถานการณ์ที่ออกจะทำให้นึกภาพยากอยู่สักหน่อย สมัยนั้นป้านิดกำลังคลอดลูกใหม่ๆอยู่ที่โรงพยาบาล หมอให้พักอยู่ที่โรงพยาบาล 4 วัน ดังนั้นในวันที่จะรับป้านิดกลับบ้าน จึงมีครอบครัวกลับมารับด้วย วันนั้นมีพ่อสามี แม่สามี ลูกชายคนโต แล้วก็สามี กว่าจะเดินทางกลับถึงบ้าน เวลานั้นก็เป็นเวลาโพล้เพล้ คนสมัยก่อน เวลามีใครคลอดลูกใหม่ๆ เขาก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้แม่ลูกอ่อนนั้นก้าวขาขึ้นบันไดหรือว่าที่สูงๆ แล้วก็จะมีข้อห้ามอีกหลายๆข้อห้ามเลยทีเดียว ดังนั้นทางครอบครัวของสามีป้านิด ก็เลยพากันตัดสินใจว่าคืนนี้ควรจะพากันนอนข้างล่างจะดีกว่า จากนั้นจึงได้จุดตะเกียงเจ้าพายุเอาไว้ เพื่อให้เป็นแสงสว่างภายในห้อง จากนั้นในเวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม ปรากฏว่าทุกคนนั้นม้อยหลับกันหมดแล้ว ยังคงเหลือแต่ป้านิด เป็นเพราะว่าลูกคนโตนั้นยังคงติดแม่ กว่าแกจะกล่อมให้ลูกชายคนโตหลับได้นั้น ก็เล่นเอาแกแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรง ในระหว่างที่แกกำลังจะเคลิ้มหลับ ปรากฏเห็นผู้หญิงแปลกหน้า จูงมือเด็กมาด้วยหนึ่งคน แล้วค่อยๆเดินมา แต่แกมองไปมองมาแล้วแปลกๆ สองคนนั้นเดินหมุนตัวลอยๆ เบาๆชอบกล เสร็จแล้วก็มานั่งจ้องแกอยู่ที่ปลายเท้า เสื้อผ้าดูมอมแมม ผมเผ้าดูรุงรัง สายตาไม่ค่อยจะเป็นมิตร มันแปลกตรงที่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีแววตา แต่ทำให้ป้านิดรู้สึกได้ทันที ว่าเกิดสิ่งที่เหนือธรรมชาติขึ้นกับแกเข้าซะแล้ว แถมยังไม่เป็นมิตร ทันทีที่สองแม่ลูกนั่งลง ตะเกียงก็ดับพรึบ ป้านิดแกตกใจ ร้องกรี๊ดลั่นบ้าน จนทุกคนในบ้านตื่น สองแม่ลูกนั้นก็กระโดดหนีออกไป ราวกับเป็นแมวน้อย หนีหายไปจากตัวบ้านอย่างไร้ร่องรอย
เป็นอะไรกันล่ะฮะ แม่นิด ร้องเสียแม่ตกอกตกใจกันไปหมดเลยเนี่ย ไอ้หนูมันก็พลอยขวัญเสียไปด้วยเนี่ย อ้าย
ช่วยหนูด้วยแม่ ผี ผีมันมาหลอกหนูจ้า ตอนนั้นสามีของป้านิดยังคงงัวเงียงัวเงีย
มันจะมีผีไปได้ยังไงล่ะแม่เอ้ย
แต่ฉันเห็นจริงๆนะแม่ ตอนนั้นน่ะฉันยังไม่ได้หลับดีเลยนะ
เอาละ เอาละ ถ้าว่าเจอผีหลอกจริงๆน่ะ ถ้าเป็นอย่างที่แม่นิดว่ามา ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราย้ายกันขึ้นไปนอนข้างบนบ้านให้หมดเลยนั่นละนะ
ดีจ้ะแม่ ฉันกลัว หลังจากนั้นในเวลาประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง หลังจากที่ทุกคนได้หลับตาลงไปหมดแล้ว ก็ยังคงเหลือแต่ป้านิดอยู่คนเดียว ซึ่งทำท่าจะเคลิ้มเคลิ้มหลับ แต่แกก็ยังคงไม่หลับ ยังคงเสียขวัญกับเรื่องราวที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นาน พักเดียวเท่านั้น สองแม่ลูกนั้นก็มานั่งจ้องเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อแกอยู่ตรงปลายเท้าอีกเหมือนเดิม ป้านิดแกก็ตกใจร้องเสียงหลงขึ้นมาอีก แต่เสียงของแกนั้นมันไม่ออกจากลำคอ เพราะสองแม่ลูกนั้นกระโดดขึ้นมาทับท้องของแก พอดีสามีของแกที่ลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำก่อนหน้านั้น เห็นผีสองแม่ลูกกำลังทำอะไรกับเมียตัวเองอยู่ จึงรีบวิ่งตึกตักตึกตักเข้าไปดู สามีแกเห็นกับตาว่าสองแม่ลูกนั้นกระโดดออกไปทางหน้าต่าง เหมือนแมวอย่างที่ป้านิดแกเล่าให้ฟังครั้งแรก กลายเป็นว่าคืนนั้นทุกคนแทบจะไม่มีใครได้นอนเลย เสียงวีดว้ายเอะอะมะเทิงทำให้ข้างบ้านของแก พากันถือไต้วิ่งเข้ามาหา พอรู้เรื่องก็พากันเอาสายสิญจน์เข้ามาคล้องคอป้านิด ต่อมาตอนเช้าจึงได้พาป้านิดไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ใส่บาตรกรวดน้ำ จากนั้นป้านิดแกก็ไม่เคยเจอสองแม่ลูกนั้นอีกเลยค่ะ ถ้าชอบเรื่องที่ป้าเล่า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ